ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นการพายเรือตามแม่น้ำเจ้าพระยาตอนที่ สิบห้า เป็นการพายเรือตั้งเริ่มต้นจากวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ และในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นผมได้จัดทำคลิปในการพายเรือของผมตลอดตั้งแต่บริเวณปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ไปจนถึงจังหวัดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ รวมแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง คลิปนะครับ ตั้งแต่นครสวรรค์มาและคลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบห้า เมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมได้พายเรือจากเกาะเกรียง เป็นการพายเรือตอนที่ สิบสี่ เพื่อจะมุ่งหน้าไปที่สะพานพระรามเจ็ด แต่ก็ไปไม่ถึงเพราะว่าโดนคลื่นที่บริเวณหน้าวัดเฉลิมพระเกียรติ ผมจึงต้องหยุดเรือที่วัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ หยุดพายเรือ และวันนี้ผมจึงได้นำเรือกลับมาลงที่วัดเฉลิมพระเกียรติ และเริ่มเป็นตอนที่ สิบห้า ของการพายเรือนะครับ เหตุที่จะต้องมาตอนเช้าเนี่ยตามภาพถ่ายเนี่ยครับผมก็เอาเรือมาที่บริเวณหน้าวัดเฉลิมพระเกียรติตั้งแต่เช้าเลย เหตุที่ต้องมาตั้งแต่เช้าก็เพราะว่าในแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงนี้นะที่ผ่านกรุงเทพมหานครนี้มีเรือโดยสารมีเรือยนต์วิ่งเป็นจำนวนมากในเวลากลางวันนะครับ เป็นปัญหาต่อการพายเรือของเรามากเลย ก็เลยต้องเลี่ยงมาพายในเวลาเช้ามืดนะครับ ซึ่งจะมีเวลาพายเรือได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเศษๆเท่านั้นเลยครับและถ้าเลยประมาณสักเจ็ดนาฬิกาไปแล้วก็พายไม่ได้แล้ว เพราะมีเรือวิ่งอยู่เป็นจำนวนมาก หลังจากที่เราได้นำเรือมาจอดแล้วนะครับ เราก็นำเรือนั้น ลงในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งขณะนั้นก็ยังมืดอยู่นะครับ ได้ถ่ายภาพไปทางบริเวณด้านหน้าวัด แต่ก็มองเห็นอะไรไม่มากนัก เราก็ลงเรือนะครับ แล้วเราก็พายไปทางด้านทิศใต้ การพายเรือของผมในวันนี้เป็นการพายเรือจากทางด้านทิศเหนือไปทางด้านทิศใต้มุ่งหน้าไปทางปากอ่าว ไปทางอ่าวไทย ไปทางจังหวัดสมุทรปราการ ทางด้านขวามือของผมเป็นทิศตะวันออก ทางด้านซ้ายมือของผมเป็นทิศตะวันตกนะครับ เมื่อเราพายเรือไปก็ผ่านบริเวณด้านหน้าวัดเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งต่อจากวัดเฉลิมพระเกียรติไปก็จะเป็นโรงเรียนของวัดเฉลิมพระเกียรติ และบริเวณทางด้านขวานะครับ ก็จะมีกำแพงกั้นน้ำมีบันไดทอดลงมา ซึ่งเราก็ยังไม่เห็นอะไรไม่มากนักนะครับ เราก็พายเรือไปอีกประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตร ก็จะถึงวัดสลักนะครับ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่มากเลย บริเวณด้านหน้าของท่าน้ำนั้นก็มีเรือ ด่วนเจ้าพระยาซึ่งเป็นเรือไม้หัวแหลมๆนะครับจอดอยู่หลายสิบลำนะครับเราก็เลยพายเลี่ยงออกไปทางด้านซ้ายออกไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาอ้อมเรือที่จอดอยู่นะครับ ก็พบว่าเรือเหล่านี้กำลังเปิดไฟนะครับเตรียมตัวเตรียมตัวที่จะมาทำหน้าที่ในการรับส่งผู้โดยสารตามลำน้ำเจ้าพระยา เราพายไปเรื่อยๆนะครับสักพักเดียวนะครับก็ผ่านพ้นหมู่เรือไม้ก็เข้าสู่ที่จอดของเรือเหล็กนะครับซึ่งเป็นเรือไฟฟ้าซึ่งเรือประเภทนี้นะครับเวลาวิ่งออกมาเนี่ยนะครับมันจะมีคลื่นมากเราสู้ไม่ไหวนะครับเราต้องคอยหลบเลี่ยง หลังจากที่เราผ่านมาแล้วนะครับเราก็มองไปทางด้านซ้ายมือก็จะมีแสงสว่างมากเลยนะครับนั่นคือที่ตั้งของศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่าซึ่งเป็นเรือนไม้สักและตรงบริเวณนั้นจะมีท่าเรือเมื่อขึ้นท่าเรือไปแล้วก็จะมีหอนาฬิกา ซึ่งมักจะเรียกกันทั่วๆไปว่าท่าน้ำนนทบุรีนะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามกับท่าน้ำนนทบุรีนั้นก็จะมีท่าน้ำบางศรีเมืองซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ระหว่างทั้งสองท่านี้ก็จะมีเรือรับส่งผู้โดยสาร นะครับข้ามฟากนะครับจำนวนหลายลำเลยนะครับให้รับ บริการนะครับเพราะมีประชาชนเดินทางข้ามฟากตรงบริเวณนี้มากนะครับ เราก็เลยพายเรือต้องระวังนิดนะครับเขาก็ทำหน้าที่ของเขาในการจอดในการรับส่งนะครับเราเป็นคนต่างถิ่นเราก็ต้องคอยดูจังหวะว่าเขาจะจอดตรงไหนเราก็ต้องหลบเลี่ยงพายอย่าให้เป็นปัญหาในการ เดินเรือตามปกติของเขานะครับเราก็ผ่านบริเวณท่าน้ำบางศรีเมืองซึ่งอยู่ทางด้านขวามาก็จะมีเรือ ลากจูงเป็นเรือไม้สีแดงนะครับอยู่ที่บริเวณทางด้านขวามือของเราและสองข้างสองฝั่งฟากในช่วงนี้ก็จะมีท่าเรือของเอกชนบ้างของ ทางวัดบ้างของทางราชการบ้างอยู่เรียงรายลงไปนะครับในขณะที่เรากำลัง พายเรือไปนั้นนะครับก็ปรากฏว่ามีเรือของ มีเรือลากจูงนะครับซึ่งเป็นเรือเหล็กนะครับกำลังลากจูงเรือบรรทุกสินค้า ที่มาจากทางด้านปากอ่าวนะครับมุ่งหน้าไปทางจังหวัดอยุธยาและมุ่งหน้าไปทางด้านเหนือนะครับเพื่อจะไปขนถ่ายสินค้านะครับก็มีติดแสงสว่างผ่านมานะครับซึ่งการเดินเรือนั้นก็จะต้องอยู่ในการควบคุมของกรมเจ้าท่านะครับซึ่งในอดีตนั้นประมาณสิบกว่าปีแล้วผมได้มีโอกาสจัดหลักสูตรให้กับกรมเจ้าท่า ซึ่งกรมเจ้าท่านั้นจะมี กฎหมายที่ดูแลอยู่ก็หลายฉบับนะครับเช่นพรบเรือไทยพรบ ป้องกันเรือเดินกันพรบเดินเรือในน่านน้ำไทยเป็นต้นนะครับซึ่งการทำงานของกรมเจ้าท่าในขณะนั้นก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐาน และการประสานงานกับพนักงานสอบสวนผมก็ได้เป็นเป็นคนจัดหลักสูตรเลยนะครับแล้วก็ นำ แล้วก็ทำการบรรยายแล้วก็ให้ไปดูงานที่สถานีตำรวจบางรักนะครับ ก็อยู่หลายรุ่นครับประมาณ หกเจ็ด รุ่นเลยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่นำจะนำมาพูดคุยกันว่าทำไมตำรวจถึงไม่ได้ทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนั้นและพยานหลักฐานบางอย่างทำไมถึง อัยการไม่ฟ้องแล้วก็ศาลก็ไม่ฟ้องโทษครับศาลก็พิพากษายกฟ้องเราก็เอาคำพิพากษาหรือปัญหาต่างๆมาค่อยๆวิเคราะห์กันในฐานะที่เราเป็นพนักงานสอบสวนนะครับซึ่งลักษณะสำคัญประการหนึ่งก็คือหลักการสืบสวนจากแนวคำพิพากษาของศาลหรือของหน่วยงานอื่นๆที่เขามองลงมาหรือพิจารณาพยานหลักฐานต่างๆนั้น มีมีความเห็นว่ามีน้ำหนักหรือไม่รับฟังหรือไม่มีน้ำหนักหรือไม่เราก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วก็เราก็จะต้องทำการสืบสวนรวบรวม สืบสวนนะครับแสวงหาและก็สอบสวนคือการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อให้สอดคล้องกับแนวความคิดหรือหลักการของทางด้านอัยการและศาลด้วยนะครับเอาละครับแล้วก็ผ่านไปนะครับ และจากนั้นนะครับเราก็มาถึงบริเวณสะพานนะครับ สะพานนี้ก็คือสะพานพระรามห้านะครับสะพานพระรามห้าซึ่งเป็นสะพานหรือสะพานวัดนครอินทร์นะครับ ก็เปิดไฟสว่างอยู่ก่อนจะถึงสะพานก็จะมีท่าเรือบริเวณเชิงสะพานนะครับแล้วก็พายเรือลอดใต้สะพานถ่ายรูปบริเวณโครงสร้างใต้สะพานผ่านไปนะครับ เลยสะพานทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นวัดวัดหนึ่งก็คือวัดนครอินทร์นั่นแหละครับนะฮะ เราก็พายเรือไปเรื่อยๆทางด้านฝั่งขวาของเรานะครับที่เราพายไปเนี่ยในช่วงนี้นะครับก็ไฟก็เริ่มเปิดสว่างอยู่ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นนะครับในช่วงนี้ก็จะมีวัดหลายวัดนะครับเช่นวัดตึกวัดค้างคาวเรียงๆกันไปนะครับแต่ผมไม่ทราบตำแหน่งที่แน่นอนเพราะว่าอยู่ในแม่น้ำตลิ่งมันสูงมองก็ไม่ค่อยจะเห็นวัดนักนะครับ ก็ยังมีบ้านเรือนของประชาชนปลูกเรียงกันอยู่สองทั้งสองฝั่งนะครับโดยเฉพาะฝั่งขวานะครับแล้วก็มีเรือด่วนเจ้าพระยาจอดอยู่อีกสองสามลำนะครับที่บริเวณท่าเรือแห่งหนึ่งนะครับก็คงเป็นวัดแห่งหนึ่งแหละครับแต่มันมืดผมก็ไม่ทราบว่าเป็นวัดอะไรนะครับแล้วก็พายไปเรื่อยๆนะครับ เราก็พายไปมีกำแพงกั้นน้ำมีท่าเรือไปเรื่อยๆนะครับ ของวัดต่างๆของสถานที่ราชการนะครับ ที่แสงสว่างที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นก็คือแสงสว่างของสะพานพระรามเจ็ดนะครับ เอาละครับเรายังไม่ถึงสะพานพระรามเจ็ดนะครับ เราพายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มาถึงบริเวณปากคลองนะครับที่มีประตูระบายน้ำอันนี้ก็คือคลองบางกรวยเป็นคลองที่ไม่ยาวนักนะครับประมาณสักห้าประมาณสักสามสี่สามกิโลนะสามสามสี่กิโลเมตรนะครับ ไปทะลุที่คลองบางกรวยบริเวณวัดชะลอ ตรงนั้นก็คือคลองอ้อมนนท์หรือว่าคลองบางกอกน้อยซึ่งผมได้ทำคลิปพายเรือไปเรียบร้อยแล้วครับตลอดคลองทางด้านในนู้นแต่ตรงนี้ไม่ได้พายไม่ได้พายออกมานะครับนะครับเราก็ถ่ายภาพไปเห็นถึงบริเวณปากคลองนะครับที่มีประตูน้ำอยู่ทางด้านหน้านะครับเราก็เลยประตูน้ำไปนะครับ มุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผ่านวัดอีกวัดหนึ่งก็คือวัดวัดลุ่มแต่เรามองไม่เห็นนะครับ และจากนั้นนะครับเราก็ ถึงวัด ลุ่มนะฮะนี่แท้ป้ายมีป้ายอยู่ครับวัดลุ่มคงคารามป้ายอยู่ด้านหน้าวัดนะครับและจากนั้นก็ต่อเนื่องเข้าสู่โรงไฟฟ้า พระนครเหนือนะครับซึ่งในอดีตนั้นโรงไฟฟ้าของกรุงเทพมหานครนั้นจะมีอยู่สองโรงคือโรงไฟฟ้าพระนครเหนือก็คือที่นี่แล้วก็พระนครใต้ก็คือบริเวณวัดเลียบนะครับตอนหลังบริเวณวัดเลียบก็ถูกระเบิดเมื่อเมื่อครั้งสงครามนะครับสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ปิดตัวไปก็เหลือแต่ที่ทำการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอยู่ที่ อยู่ที่ โรงไฟฟ้าพระนครเหนือนะครับนะครับสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีการผลิตไฟฟ้าอยู่นะครับมีอาคารหลายหลังเลยนะครับแล้วก็มีหอสูบน้ำ ขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็มีเรือใหญ่ๆนะครับบรรทุกนะครับ วัสดุสิ่งของ นะครับนี่ก็คือภาพของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่เราถ่ายภาพจากแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นไปทางด้านขวามือ มีเรือเหล็กของการไฟฟ้านะกฟผเก้าสิบสามนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือลากจูงนะครับเราค่อยๆพายผ่าน แล้วก็ถ่ายรูปไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นอาคารของสถาบันการศึกษา พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาเราก็จะเป็นช่วงของโรงไฟฟ้าอยู่นะครับ ที่ทำการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็มีเสาเหล็กเสาอากาศเสาสัญญาณสูงๆอยู่ด้านบนนะครับ และตรงหน้า หน้าการไฟฟ้านั้นก็จะมีป้าย หลักเขตหลักหลักระบอกระยะทางของแม่น้ำเจ้าพระยาคือหลักกิโลเมตรที่หกสิบนะครับก็หมายความว่าต่อไปนี้ไปทางทิศใต้อีกหกสิบกิโลเมตรก็จะถึงป้อมพระจุลซึ่งถือว่าเป็นหลักที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อยขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะมีป้อมผีเสื้อสมุทรก็เป็นหลักที่เก้านะครับ ป้อมผีเสื้อสมุทรก็จะอยู่บริเวณ พระเจดีย์กลางน้ำนะครับ ของสมุทรปราการนะครับก็ผมก็พายเรือผ่านไปแล้วแล้วก็ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เอาละครับก็ ผ่านสะพานพระรามเจ็ดนะครับ ซึ่งสะพานพระรามเจ็ดเนี่ยนะครับแต่เดิมนั้นก็จะมีสะพานเดียวคือสะพานพระรามหก เดี๋ยวก่อนนะครับขออนุญาตนิดนะครับที่เห็นเนี่ยคือสะพานพระรามเจ็ดแล้วเลยไปอีกหน่อยนะสะพานพระรามเจ็ดมันบังอยู่นะครับก็คือสะพานพระรามหก แต่เดิมนั้นสะพานพระรามหกก็จะเป็นสะพานที่เป็นรถยนต์ข้ามได้และก็รถไฟรถไฟวิ่งอยู่ในสะพานเดียวกันรวมกันอยู่นะครับตั้งแต่สมัยปีสองพันยี่สิบสามผมผ่านมาก็เห็นแต่ตอนหลังนี่เขามีการขยายสะพานเพิ่มขึ้นมีอีกหลายสะพานเลยตรงบริเวณนี้นะครับ เอาละครับเราก็ผ่าน พายเรือเข้าไปใกล้สะพานพระรามเจ็ดเข้าไปทุกขณะนะครับ นะครับและแล้วก็ถึงสะพานพระรามเจ็ดบริเวณใต้สะพานพระรามเจ็ดก็จะมีท่าเรือ นะครับรับส่งผู้โดยสารเป็นท่าเรือด่วนด้วยนะครับ แล้วก็ผ่านไปก็มีสะพานอีกสะพานหนึ่งซึ่งเป็นสะพานรถยนต์ข้ามนะครับ นะช่วงนี้ก็เป็นสะพานใหม่ที่สร้างขึ้นมานะครับและเราก็ ผ่านสะพานนั้นก็มาสู่สถานรถไฟตรงแนวสะพานรถไฟเนี่ยครับแต่เดิมนั้นก็เป็นทั้งรถไฟและรถยนต์วิ่งอยู่ในสะพานเดียวกันซึ่งแน่นอนครับนานๆครั้งหนึ่งรถไฟจะผ่านมาแต่ต่อมาก็มีการขยายและในปัจจุบัน สะพานรถไฟก็ทำเป็นรางคู่แล้วนะครับวิ่งสวนกันได้ ไม่ต้องหลีกกันเหมือนไม่ต้องหลีกกันในสมัยก่อนนะครับ เอาละครับแล้วก็มีร้านอาหารอยู่บริเวณใต้สะพาน นะครับมีสะพานขึ้นมาอีกสองสองสามสะพานตรงนี้หลายสะพานเลยนะครับสะพานรถยนต์ก็สามสะพานเข้าไปแล้วนะครับสะพานรถไฟอีกนะครับ แล้วพายเรือไปทางด้านทิศใต้ <coughs> พอเลยสะพานพระรามหกไปก็จะถึงวัดวิมุตตินะครับ ก่อนจะถึงวัดวิมุตติก็เป็นโรงเรียนวัดวิมุตติที่อยู่ทางด้านฝั่งขวาของเรานะครับ ทางฝั่งซ้ายก็มีตึกสูงๆอยู่ นะครับ ทางฝั่งซ้ายก็ จะมี วัดนะครับเอาแล้วครับเราก็ผ่านวัดวิมุตติไปนะครับผ่านโรงเรียนวัดวิมุตติไป นี่นะครับป้ายวัดวิมุตติยารามนะครับ หลังจากผ่านวัดวิมุตติไปแล้วนะครับเราก็จะเห็น สะพานอีกสะพานหนึ่งนะครับเป็นสะพานของรถไฟฟ้านะครับวิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากทางด้านทิศ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับขณะนั้นก็มีรถไฟฟ้าขบวนหนึ่งนะครับวิ่งจากทางด้านทิศตะวันตกโทษครับตะวันตกใช่ครับไปทางทิศตะวันออกคือฝั่งจากฝั่งธนมุ่งหน้าไปทางฝั่งพระนครผมก็เลยยกกล้องขึ้นถ่ายขณะนั้นแฝงสว่างหรือแฝงไฟในรถยังไม่ปิดอยู่นะครับผมก็เลยถ่ายภาพไว้ได้หลายภาพเหมือนกันนะครับถ่ายจากบริเวณกลางแม่น้ำนะครับและขณะที่ถ่ายนั้นก็ ใต้สะพานนั้นมองลอดเข้าไปก็จะเป็นที่ตั้งของอาคารรัฐสภานะครับแห่งใหม่นะครับหรือแห่งปัจจุบันนี่แหละครับของประเทศไทยซึ่งอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นเป็นสะพานนะครับนะครับ และเราก็พายเรือผ่านเข้าไปใต้สะพานรถไฟฟ้า ก็เห็น อาคารรัฐสภาชัดเจนขึ้นนะครับ และเราก็พายเรียบๆไป ในในแม่น้ำเริ่มจะมีคลื่นแล้วนะครับแม่น้ำใหญ่เนี่ยนะครับเวลามีเรือวิ่งมาแต่ไกลๆเนี่ย นะครับ คลื่นก็จะทยอยเข้ามานะครับแล้วก็ปะทะตลิ่ง แล้วก็กระแทกกระแทกกลับมันก็จะมีคลื่นซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆยากแก่การคาดเดานะครับเป็นอันตรายพอสมควรเลยนะครับก็เริ่มที่จะระแวงแล้วนะครับว่าจะมีเรือใหญ่ผ่านมาหรือไม่นะครับ เราพายเรือไปเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายรูปรัฐสภาไปนะครับ ถ่ายรูปรัฐสภาไปนะครับ และเราก็เห็นอ่าสิ่งก่อสร้างที่ยื่นล้ำออกมานะครับจะผิดกฎหมายหรือไม่ผมไม่ทราบนะครับยื่นล้ำออกมาแล้วก็พายเรือเลี่ยงออกไปทางด้านซ้ายก็มีบ้านเรือนประชาชนที่เป็นบ้านไม้ของประชาชนตรงนี้ก็เป็นเขตบางอ้อนะครับเป็นเป็นลักษณะของตำบลอ่าไม่ใช่เขตนะครับเป็นเขตบางพลัดนะครับอาจจะเป็นแขวงบางอ้อนะครับแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างที่เป็นสะพานยื่นออกมาอีกเหมือนกันนะครับเป็นแหล่งที่สองเป็นจุดที่สองบริเวณใกล้รัฐสภา นะครับเรากำลังจะผ่านรัฐสภาไปนะครับทางด้านของขวามือของผมก็เป็นเขตบางพลัด เลยขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นถนนจรัญสนิทวงศ์ซึ่งรถไฟฟ้าที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อสักครู่นี้ก็คือรถที่วิ่งมาตามแนวของถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ และเราก็พายเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็มีสิ่งก่อสร้างที่เป็นสะพานยื่นออกมาเป็นจุดที่สามทางด้านฝั่งทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็พายเรือลอดได้อันนี้นะครับและเราก็มาลอยเรืออยู่บริเวณหน้ารัฐสภาแล้วก็ถ่ายรูป อาคารรัฐสภาขณะที่เรากำลังอยู่ในเรือลำเล็กๆนะครับก็ถ่ายรูปไปนะครับ สักสองรูปนะฮะ และจากนั้นนะครับท่านคงเห็นนะครับว่ามีรอยคลื่นอยู่ในแม่น้ำ แล้วนะครับและขณะนั้นก็มีเรือขนาดใหญ่วิ่งผ่านมานะครับ ผมก็คาดหมายได้เลยนะครับว่าผมไม่รอดแล้วอันนี้ผมก็เก็บกล้องนะครับ ใส่กล่องให้เรียบร้อยแล้วพายเลี่ยงรีบจ้ำไปข้างหน้านะครับโดยที่ไม่ถ่ายรูปไปข้างหน้าเนี่ยครับข้างหน้าจะมีเรือเรือเหล็กจอดอยู่หนึ่งลำนะครับซึ่งเป็นเรือบรรทุกทรายจอดอยู่ที่ท่าทราย ผมพายไปปุ๊บนะครับก็ปรากฏว่าทันพอดีเลยนะครับเข้าไปอยู่ด้านข้างระหว่าง ระหว่างกำแพงระหว่างกำแพงกำแพงกำแพงกั้นน้ำกับเรือเหล็กซึ่งห่างอยู่ประมาณสักยี่สิบเมตร ก็แอบนะครับเพื่อจะไม่ให้โดนคลื่นแต่ที่ผมได้กล่าวไว้แล้วนะครับก็ไม่รอดพ้นนะครับเพราะคลื่นนั้นมันก็พัดเข้าหาตลิ่งแล้วมันก็กระแทกกลับแล้วก็ลอดมาตามช่องว่างระหว่าง เขื่อนนะครับกับตัวเรือเหล็กที่บรรทุกทราย ผมก็เปียกหมดนะครับก็จำเป็นที่จะต้องขึ้น ขึ้นนะครับเอานำเรือขึ้นที่บริเวณท่าทรายของเอกชนนะครับซึ่งบริเวณใกล้ๆกับ รัฐสภานั่นเลยมาประมาณสักร้อยเมตรเองนะครับก็นำเรือขึ้นไปแล้วจากนั้นก็ไปนำรถมาบรรทุกเรือกลับบ้านนะครับก็พายเรือในช่วงนี้นะครับ ได้ประมาณสักเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่วัดเฉลิมพระเกียรติมาถึงหน้าอาคารรัฐสภานะครับซึ่งในวันต่อไปผมก็ต้องพายเรือต่อจากบริเวณจุดที่ผมเรือเรือเรือเปียกเนี่ยนะครับเรือน้ำเข้าเนี่ยครับมุ่งหน้าไปทางสะพาน กรุงธนบุรีนะฮะแล้วก็สะพานกรุงเทพแล้วก็ไปที่สะพาน สะพานสะพานพุทธก่อนครับแล้วก็สะพานกรุงเทพซึ่งในช่วงที่ผมพายเรือตรงจุดนี้นะครับในช่วงสะพานกรุงเทพไปจนถึงปาก อำเภอพระประแดงนั้นผมพายไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือช่วงที่จะพายปิดให้มันครบคือตอนที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้นะครับก็จะครบแม่น้ำนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่รับชมรับฟังติดตามการพายเรือของผมมานะครับตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์นะครับมาจนถึงพระประแดงนะครับและไม่ใช่แม่น้ำนี้แม่น้ำเดียวนะครับผมพายมาทุกแม่น้ำแล้วนะครับทุกคลองนะครับระยะทางตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ